สวัสดีครับ ชัยสิน เทรดดิ้งนะครับ and Engineering วันนี้ เรามาติดโซลาร์เซลล์กันอีกแล้วครับ วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจมาก แดดดี วันนี้เรามาติดอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เรามาติด โซล่าแอร์ครับ ตอนนี้ แอร์ของเรานะครับ 18,000 BTU ไดกินนะครับ อินเวอร์เตอร์ ตอนนี้กินไฟไปจากโซล่าเซลล์ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ ตอนนี้เรา run ระบบแล้ว ช่างแอร์เพิ่งติดแอร์เสร็จเมื่อกี้เนี่ย แดดดีมากๆนะครับ แผ่นเราใช้แผ่นโพลีนะครับ ขนาด 340 วัตต์ 9 แผ่น นี่ครับ แล้วเราไปดูกันว่า utility ที่เราดึงจากการไฟฟ้ามาเท่าไหร่เนี่ยครับ เราดึงมาแค่ 20 วัตต์ 19 วัตต์ ก็เท่ากับ พี่เจ้าของบ้านวันนี้ เปิดแอร์ฟรี ไม่ถึงกับฟรี แต่ว่ามีเสียค่าไฟไปบ้างนะครับ ครับ ถ้าสนใจ ระบบ โซล่าแอร์นะครับ ติดต่อชัยสิน เทรดดิ้ง แอนด์ เอนจิเนียริ่งนะครับ 099-353-6945 ครับ หรือถ้า สนใจแอร์โซล่าทุกระบบก็ติดต่อได้นะครับ ขอบพระคุณครับ